สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ พบกับอาจารย์เบลล่า อี พี นี้จะเป็นคำพยากรณ์ สิบสอง ลัคนาราศีครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการพยากรณ์นะคะจะใช้การทำนายจากดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ และพระราหูในการทำนาย คำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ คำพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีเมษ มีคำทำนายดังต่อไปนี้ ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศ ซึ่งสถิตในภพสุภะ ได้ตำแหน่งจุลจักร และยังอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งจะทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีอสังหาริมทรัพย์ และสามารถสร้างฐานะได้ด้วยตนเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือในการลงทุน มีรายได้จากการค้ากับต่างประเทศ หรือต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสที่จะได้เงินจากการธนาคาร การพิมพ์ การโฆษณา โรงพยาบาล หมอดู งานเกี่ยวกับรถ บ้าน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ การเดินทาง งานต่างประเทศ การสอนหรือการศึกษา งานกฎหมาย งานด้านศาสนาหรือวัด ซึ่งงานเหล่านี้นะคะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถที่จะแปลงสินทรัพย์เป็นเงินได้ หรือว่าถ้าหากคุณเสียอะไรไป มักจะได้คืนมาอย่างไม่คาดคิด มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากการประกัน นอกจากนี้ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูยังโยกถึงพระราหู ซึ่งสถิตในภพวินาศ ซึ่งพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ จึงทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากต่างประเทศ หรือได้เงินจากการลงทุนในต่างแดน มีรายได้จากสารเร้นลับ แต่การหาเงินต้องรู้จักพลิกแพลงนะคะ และให้ระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยง ระวังเรื่องโกงเงิน และระวังเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือดาวพระเสาร์ ซึ่งสถิตในภพลาภะ ทำให้เจ้าชะตา มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภจากการงาน มีงานทำตลอด มีชื่อเสียงในสายงาน มีเพื่อนที่ดีในสายงาน คู่เลขมงคลของชาวลัคนาราศีเมษ ประจำครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หกห้า และ เจ็ดแปด ค่ะ ซึ่งคู่เลขนะคะสามารถไปตั้งเป็น password ต่างๆ รหัส เอ ที เอ็ม เลขต่อท้ายไลน์ หรือคู่เลขนำโชคได้ค่ะ ค่ะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งคำทำนายจะแม่นยำต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ บริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ ซึ่งจะจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งผู้ที่สนใจที่จะออกรอบกอล์ฟด้วยค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมและรับฟังคลิปของอาจารย์นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ